รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สภากาชาดไทย อาสาสมัครเพื่อชีวิต
ยาดมสมุนไพรไทย หงส์ไทย
คุณหมอจะมาพูดว่าหาคำตอบไม่ได้แบบนี้ไม่ได้นะคะ จะบอกว่าพี่ดาวโดนทำคุณใส่คะ
จริงๆนะคะ ทุกอย่างเป็นเรื่องจริง แล้วดาวน่ะ กำลังเผชิญอยู่ในอันตราย
คะ อะไรนะคะ เด็ก เด็กถูกจับตัวไป ทั้ง 13 คน
พราวไม่อยากเชื่อเลย ว่าสิ่งที่เกิดขึ้น จะเป็นเรื่องจริง และที่สำคัญ พราว ไม่อยากให้วารีต้องมาเดือดร้อนนะ
ได้ไงล่ะ ก็ดาวน่ะ เป็นเพื่อนวารีนี่
เอาละครับ ผมว่าเรามาคุยเรื่องนี้กันดีกว่า ว่าเราจะเอายังไงกันต่อ
นี่ไงถ้ำที่กายบอกอะเรามาถึงกันแล้วว่าแต่ เราเล่นอะไรกันดีอะ
เรื่องแต่เราว่าเรากลับกันดีกว่าไหม วันนี้ก็มืดมากแล้วนะ
เออจริงเรากลับกันเถอะ
กลัวโดนแม่ตีอะดิไอ้ลูกแง ใครไม่เข้า มันเข้าเองเว้ย
คนจะสปีดเทียบไปว่าจะเคยแต่อีกคนรู้สึกแปลกๆยังไงก็ไม่รู้
เดี๋ยวนะนี่ทุกคนลืมไปแล้วเหรอว่าที่เนี่ยเขาห้ามเข้า
เดี๋ยวฟ้าพูดถูกแม่นักเล่าว่าในถ้ำนี้ มีผี
โอ้ย ไอสาระว่ะ มีเหลืออะไรอ่ะไม่มีหรอก มันก็แค่ครับโกหกที่ใหญ่แตกมากอะไร
ใช่เจไดพูดถูกมีแต่คนขี้กลัวเท่านั้นแหละไม่กล้าเข้าไป
งั้นเดเล่จะเข้าไปใช่ปะ ไปกับเราไหม ใครจะเข้าก็ตามกันมา
ใครเข้าไปในถ้ำสีก้าฟ้องกูแน่ มันทำอะไรกันเด็กๆพวกนี้ โอ้ย พวกเราค่ะเดี๋ยวพ่อหนูก็จะกลับมาแล้วค่ะ ห้ามเสือ เข้าไปในถ้ำเป็นอันขาด เพราะ ในถ้ำมีแต่คนกล้าสองอันถึงจะอยู่ในถ้ำนั้นใด ละอ่อนวันซืน ละอ่อนอ่อนฮะ กับพวกแกนี่นะ แค่ได้ยืนปากถ้ำ ก็เป็นปุ๊บหัวของแกแล้วลูกอ่ะ
มาดูถูกกันขนาดเนี่ย ใครจะไม่เข้า ฉันจะเข้ารอด้วยดิ
ฟังฉันสิเธอไม่ได้ยินฉันหรอพวกเธออย่าเข้าไปนะอย่าเพิ่งเข้าไป อย่าเข้าไปนะ พวกเธอ โอ๊ยจะทำยังไงดีเนี่ยไม่มีใครฟังเลย คุณแม่เจ้าขาไม่มีใครฟังหนูเลยหนูจะทำยังไงดีคะ
ทุกอย่างเป็นไปตามกรรม
ไม่หนูไม่ยอมหนูจะช่วยทุกคนให้ได้
นี่คือหมู่บ้านของครูวารีเหรอ
ใช่ค่ะ วาลีเป็นครูอยู่ที่นี่ แล้ว ที่ว่าเด็กๆหายตัวไป คือหายไปไหน แล้วเราจะตามหาเด็กๆได้ยังไง
ต้องมีใครสักคนที่รู้เรื่องนี้แน่ๆเลยอะ เราจะเสียเวลากันที่นี่เลย รีบไปหาคนมาช่วยกันเถอะ
พูดน่ะมันง่าย แล้วเราจะไปถามใครล่ะ ถ้ามีคนรู้ เราก็คงไม่มาที่นี่หรอก
แต่ฉันว่านะ ถ้าเราไปถูกที่ เราถามถูกคนอ่ะ มันก็คงมีใครบอกอะไรเราได้บ้าง
จะช่วยยังไงดีนะ คิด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  มาถูกที่ถามถูกทาง ใช่แล้ว
ฉันว่าเราไปทางศาลปู่ตาทางนั้นกันดีกว่า น่าจะมีคนบอกอะไรเราได้
เฮ้ยฝน แกรู้ได้ไงตรงนั้นมีศาลปู่ตา แกเพิ่งเคยมาที่นี่
สวัสดีค่ะ ตุ๊กนะคะ จากสำนักข่าวไทยนิวเซเว่นค่ะ วันนี้นะคะเรามาเกาะติดสถานการณ์เด็กๆที่หายเข้าไปในถ้ำนะคะ10ชีวิต ตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ตุ๊กไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มากับน้องมิกค่ะ
สวัสดีครับมิกนะครับจากรายการกัดมันบันเทิงนะครับและรายการมาดามว้าวซี่นะครับพี่ตุ๊กครับวันนี้เรามาทำอะไรกันที่นี่ครับ
ค่ะ โอ้วันนี้นะเราต้องมาเกาะติดสถานการณ์นะคะ นี่พี่มาไลฟ์สดเลยนะ
โอ
ว่าเด็กๆที่หายเข้าไปปลอดภัยกันหรือเปล่า
้ ที่นี่น่ากลัวมากเลยนะครับและเป็นที่จับตาดูนะครับว่าทุกคนเนี่ยจะรอดออกมาหรือเปล่าสงสารเด็กๆนะครับพี่ตุ๊ก
ใช่ ใช่ ตอนนี้ทุกคนนะคะต้องส่งแรงใจมาช่วยนะคะ ให้เจ้าหน้าที่ได้ค้นหาเด็กๆเจอนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนแล้วก็น้องๆทั้ง10ชีวิตกันด้วยค่ะ
โอ๊ยหนวกหูจะมากันทำไมเนี่ย
เฮ้ย เมื่อกี้แกได้ยินเสียงอะไรไหมอะ
ได้ยินเจ้
เฮ้ยขนลุกเอ้ยแก
ขนลุกว่ะ
จะมากันทำไมเนี่ย ไม่รู้หรอว่ามันอันตราย
เสียงมาจากไหนวะ
เหมือนมาจากด้านหลังอะ
โอ้เสียงมาจากไหนวะเฮ้ย
เออเจ้แต่ฉันว่านะที่เด็กๆหายตัวไปอ่ะมันต้องเกี่ยวกับเรื่องเหนือธรรมชาติแน่เลยอ่ะ
เออฉันก็ว่าเลยนะใช่
ถ้าไม่กลับโดนดีแน่
เฮ้ย ไปเถอะหนีกัน
วะ ไป เฮ้ยไป
จะไปที่ไหนก็ไกล สบายสบายไปถึงที่หมาย ทางเลือกที่ดีที่สุดให้ชีวิตเป็นเรื่องง่ายได้อย่างที่ต้องการเลือกเส้นทางแห่งความสุขใจ
ยินดีต้อนรับ รถไฟฟ้าสายสีแดง ยกระดับคุณภาพชีวิตชานเมือง
ธรรมชาติพัฒนา เพื่อความพึงพอใจของผู้บริโภค คิดถึงคุณภาพ คิดถึงหงส์ไทย ขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้
พวกเราลองถามแม่ชีท่านนั้นดูไหม ท่านอาจจะรู้อะไรก็ได้
มากันแล้วเหรอ คอยพวกเจ้าอยู่
แม่ชีรู้เหรอคะว่าพวกเราจะมาที่นี่ หรือว่า
แหม พี่ก็ข่าวเด็กหายน่ะ ดังซะขนาดนั้น เห็นมีคนมากันขนาดนี้ ใครๆก็เดาได้น่ะ
หุบปากไปเลยนะพาว เสียมารยาทจริงๆเลยอ่ะ เออ ขอโทษนะคะ แม่พอจะรู้ข่าวเกี่ยวกับเด็กที่หายไปไหมคะ
เด็กๆไม่เป็นอะไรหรอก เพียงแต่รอคนบางคนอยู่ในถ้ำ
ถ้าเด็กๆอยู่ในถ้ำผมว่าเราควรติดต่อกู้ภัยนะครับ
งั้นเดี๋ยวมุกเป็นคนติดต่อหน่วยกู้ภัยค่ะ พวกเรารีบไปที่ถ้ำกันเถอะ ไป ลาค่ะแม่ชี
เป็นยังไงคะที่นี่นี่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ได้ยังไงอะคะ
โอ้ยนะคะ
น่ากลัวเนอะ
มันเป็นอะไรที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มันเป็นอะไรที่อาถรรพ์มากเนี่ยใช่ก็ผู้ใหญ่ยังไม่อยู่กันหนีไปเที่ยวกรุงเทพ
แล้วปล่อยให้เด็กเข้าไปได้ยังไง
ก็นี่ไงมันหนีไปเที่ยวกรุงเทพพ่อแม่มันเนี้ย
เด็กติดข้างในจริงใช่ไหมแม่
ใช่
แล้วอาถรรพ์ที่นี่คืออยู่กันมาอย่างนี้นานแล้วเหรอคะ
นานมากพ่อปู่นี่แบบ
พ่อปู่
เธอจะทำอะไรเธอต้องรู้จักกับไหว้ว่าวันนี้เธอมาเนี่ยเธอไหว้หรือยัง
ไหว้แล้วค่ะไหว้
ถ้าเกิดว่าเธอทำผิดอาเพศผิดอะไรนิดหน่อยนะเธอหายเลยนะหายเลย
แล้วนานแค่ไหนแล้วคะเนี่ยที่น้องๆเขาหายไปอะค่ะ
โอ้ยก็ไม่แน่ใจเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพเหมือนกันไปเที่ยวกรุงเทพมา
โอ้ยไปเต้น
ข่าวนะพี่ตุ๊ก
ใช่เดี๋ยวเราต้องมาทำข่าวเกาะติดสถานการณ์ที่นี่เลยนะ
พวกเราดังแน่
ใครเลยนี่รู้ทุกสิ่งเจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
ไปเข้าไปดูข้างในกันไหม
งานพี่ตุ๊ก
เกาะข่าวเลยเนาะไม่
จริง
อะไรเนี่ยโทรศัพท์มันเกือบหล่นเลยฉันควรจะทำงาน
อะไรอ่ะอยู่ๆก็มาว่ากันเฉยพวกเราก็ตั้งใจจะมาช่วยหาเด็กๆเหมือนกันนะ
เอาน่ะอย่ามัวเสียเวลาทะเลาะกันเลยให้ทีมกู้ภัยเขาทำงานดีกว่า
โอ้กู้ภัยคะเข้าไปข้างในกันเถอะค่ะไปช่วยเด็กๆกันเถอะค่ะ
ดีนะเนี่ยที่พวกเราอ่ะได้ข่าวจากทีมกู้ภัยพวกเราเลยมาทำข่าวทัน
ขอโทษนะครับ ไม่ทราบว่าใครเป็นคนโทรแจ้งทีมกู้ภัยครับว่ามีเด็กติดอยู่ในถ้ำ
นึกเองค่ะ
แล้วคุณทราบได้อย่างไรครับว่าเด็กๆอยู่กันในนี้
ที่จริงแล้วเราก็ไม่รู้หรอกนะคะว่าเด็กอยู่ในถ้ำไหมแต่อยากให้กู้ภัยลองหาดูนะคะ
ขอให้ฉันเข้าไปด้วยคนหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวก่อนนะดาว เราเข้าใจนะว่าทุกคนก็เป็นห่วงเด็กๆแต่ข้างในถ้ำนั้นมีอะไรบ้างก็ไม่รู้ ให้ทีมกู้ภัยเขาเข้าไปหาดูดีกว่านะ
ก็จริงครับปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเราเองดีกว่าครับ
ครับไป
ไปสิเราเป็นนักข่าว เราพูดได้เราเป็นนักข่าวถูกต้อง
ที่รักสตูดิโอเวดดิ้งแพลนเนอร์ลาดปลาเค้าซอย 8 098 278 5123 ยาสีฟันสมุนไพร นกไทย 5 ดาว 4A มหามงคลฟิล์มรับสมัครนักแสดงหน้าใหม่ 083-005-5484 096-153-2887